มาแล้วสำหรับโปรโมชั่นพิเศษในงาน UNITRY Thailand Pubstomp สองพันสิบหก Special สำหรับผู้ซื้อตั๋ว วี ไอ พี หนึ่งพัน บาท รับฟรี lanyard Dota ทู มูลค่า สองร้อยยี่สิบ บาท และผู้เข้าร่วมงานทุกท่านยังมีสิทธิ์ลุ้นรับเซต Steam Controller และ Steam Link สี่ วัน สี่ เซตแถมลดราคาสินค้าพิเศษในงานนี้เท่านั้น เริ่มจากเสื้อทีเชิ้ต Dota ทู ในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตามด้วย Micro Push Series สอง และ สาม ในราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า และ แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท Demi Hero ในราคาเพียง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ บาท Hero Dota ทู ในราคาเพียง หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท และยังมีของลิขสิทธิ์แท้จากวาวอีกมากมาย ที่เราจะเอามาขายในเฉพาะงานนี้เท่านั้น สามารถติดตามรายละเอียดต่างๆ ได้ที่เว็บ ที ไอ หก ดอท UNITRY ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สาวก Dota ทู ห้ามพลาด โปรโมชั่นภายในงานยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ทางเราจะอัปเดตข่าวสารเพิ่มเติมต่างๆ ในภายหลัง ยังไงงานนี้ก็ห้ามพลาดนะครับผม